สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววินเทจสตอรี่นะคะ พี่น้องบ้านเมืองเอ้ยขอเห็นงูพี่น้อง เจอช็อตเด็ดแล้วนะคะ เราก็จะเห็นงูเห็นไหมเอ่ยงูอะไรเอ่ยนี่ไง ตัวใหญ่ไหมนี่ไงค่ะ เห็นงูไหมงูอะไรเอ่ยอุ้ยสวยจังเลยนะคะ งูอันนี้ งูอะไรเอ่ยไม่รู้นะคะนี่ นี่สาววินก็มาเจองูนะคะ งูอะไรเอ่ยตัวยาวเหมือนกันนะคะยาวหางว้ายหางมาถึงนี่แล้วอ้ายหางมาถึงเกือบเท้าสาววินเลยนะคะนี่ป้าตัวใหญ่อีหลีอีหลอดิพี่น้องเบิ่งดูนี่ ความยาวประมาณว่าเป็นความยาวประมาณจักเม็ดนี่พุดะบืดหัวก็งองอซกงอกกันนี่ไหมหัวแดงนะคะ งูอีหยังบ่รู้นะคะ พี่น้องเอาเบิ่งดูนี่บืดตัวบักใหญ่บักอีหลีอีหลอพุดะเบิ้งงูอะไรไม่รู้นะคะนี่ หางเกือบหอดเท้าเหยียบข่อยเหยียบติหางมันได้ไหมพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ยหันหน้ามาแล้วไอ้ไอ้หันหน้ามาแล้วนะคะไปไหนแล้ว โอ้โอ้ข่อยกระย่านพ่อข่อย มาแล้วมาแล้วมาหาสาววินแล้วนะคะอยาอยาเด้อยาเด้เอาไปไหนแล้วเฮียหรอวะพี่น้องโอ้นี่เดี๋ยวอยู่นี่โอ้ยมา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 มันมาหามันมาหาสาววินนะเนี่ยเขาบอกว่าเจองูเราจะเจอเนื้อคู่นะคะ นี่โอ้ยพุดะงูอีหยังว่าสีงามแท้งามกระดอกกระเดือนะคะ สีเหลืองอุยหุยอยู่ได้ไหมนี่ไงบื้องูอะไรไม่รู้นะคะนี่บื้อมันตายอยู่ลวดหนามอะไรไหมคุณยาวอาดลาดอยู่จ้ะพี่น้องว่าแม่นสันๆได้นี่ปาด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 ยาวเอียดเลียดอยู่ได้ไหมพุดะหางหอดพี่ไปเด้เบิ่งเบิ่งเบิ่งความยาวของมันนะคะ ประมาณหนึ่งเมตรได้นะคะ นี่ ดู ดูหัวมัน ตอดเงาหมอกหมอกเลียดินแลบแลบอยู่ไปได้ไหมบ่อายสาววินจักเม็ดนะคะ บืดงูเอียงบดีเด้ยงูเอียงบ่รู้นะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ไป คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละคลิปงูนะคะ หวังว่าจะเจอเนื้อคู่นะคะ เจองูคงใส่คงจะเจอเนื้อคู่นะคะ ตอนแรกไม่หันไม่หันหน้ามา ตอนนี้มันหันหน้ามาหาสาววินแล้วนะคะอ้าวคลิปนี้ก็จะจบแค่นี้ค่ะ ไปทางไผ่ทางมันเด้อ